ครับสวัสดีครับวันนี้มาตลาดปลาจตุจักรครับ JJ นะครับ อันนี้ก็คือร้านปลาไม้น้ำนะครับปลาที่เป็นปลาฝูง นะครับว่ายสวยงามเป็นฝูงในตู้ไม้น้ำนะครับอันนี้ก็คือร้านพี่โรจน์แล้วก็ร้านพี่พลนะครับ มาดูตู้แรกก่อนปลาเทวดาดำนะฮะ สวยไว้60 บาทนะฮะตัวหนึ่ง มานี้ ซิลข้างขวานลายใหญ่นะตู้ต่อมาตู้นี้ผมชอบนะ คือถ้าเขากินอาหารดีๆนี่สีจะ แบบสวยครับมีส้มมีม่วงมีดำอย่างเงี้ย เป็นปลาไทยนะครับทางใต้ผมว่าคลาสสิกมาก นะครับซิลข้างขวาน อันนี้เป็นลายใหญ่นะครับถ้าลายเล็กก็สวยครับตัวส้มๆ อันนี้ลายเล็กอ่ะซิลข้างขวานลายเล็กตู้นี้นะฮะ สวย อันนี้เห็นเขาเล็กอยู่เพราะว่าเขายังไม่โตมากถ้าโตมากจะสวยกว่านี้ครับ จะมีเบสสีม่วง ปนตัดกับส้มนี่สวยมากนะครับ ตัวนี้ไซส์เล็กอยู่ ต่อมานะฮะนี่ ก็คือมี red phantom นะครับ black phantom ก็ตะเพียนนะครับ redfin นะฮะ สวยเลยนะครับปลาตู้ไม้น้ำนะครับ ตู้ต่อมานะฮะคอสต้านะครับ แล้วก็ตะเพียนหกแถบตะเพียนหกแถบก็ดูที่ลายดำๆนะฮะเห็นไหม สวย ต่อไปซิลข้างขวานลายใหญ่อินโดนะฮะตัวก็จะใหญ่ นะฮะ สวยเลยฮะ อ่ะถัดมาด้านล่าง นี่ฮะ ก็มีคาร์ดินัลเผือกด้วยนะครับขาวๆ เขาได้ดูตู้นี้มีแพะแพนต้ากับแพะ แพนด้ากับแพะลายนะครับอ่ะโอเค นะครับ ปลาแพะก็คือปลาที่กินเศษอาหารข้างล่างนะฮะ เจ้าของร้านพี่โรจน์นะครับนี่ นะฮะ อันนี้คือนีออน ม้าลายนะฮะ นี่ ลัมบิโนสตัวเล็กมากเลยอ่ะ เพิ่งเห็นไซส์เล็กนะเนี่ย ครับปลาไม้น้ำนะฮะตู้ไม้น้ำสวยลูกค้าก็ทยอยเข้ามาแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เสือพ่นน้ำพม่านะฮะ นี่เรนโบว์ นะครับ พวก Half Black Phantom นะครับ เทลดานะครับ Red Devil ก็ราคาอยู่ที่ตู้เลยฮะ สวย นกแก้ว Blue Tiger Tigery นะฮะ น่ารักอ้วนๆ อ่ะ ต่อไปเทวดา มันดีอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็พวก Peacock Bass ครับโตมานี่ปลานักล่านะครับตัวจะใหญ่นะไม่เล็กอย่างนี้อันนี้ตัวลูก ก็มีฮะ มีแรม7สีด้วยนะครับสวยเลย กระดี่นางฟ้าสั้นนะฮะ กระดี่มุกก็มีนะเนี่ยตัวมุก
ก็แกงดีกว่า
นะครับสวยเลย ในลูกค้าเข้ามาเรื่อยครับยามโควิดพักผ่อนนะฮะ จัดตู้ปลาไม้น้ำ นี่ฮะ พวกตะเพียนม้าลายตามชื่อเลยลายจริงๆนะฮะ สวย อันนี้น่าจะเป็นซิลใบไผ่อินโดนะฮะอันนี้ สวยมาก โอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับจัดตู้เห็นไหม อันนี้ก็คือมีแค่ขอนไม้ง่ายๆนะครับไม่ต้องดูแลต้นไม้ สำหรับคนที่ ไม่มีเวลาปลูกนะครับก็ง่ายๆแบบนี้ก็ดูคลาสสิกไปแบบนะครับ สวยเลย